การใช้งาน Software NoiseTools บน PC สามารถดาวน์โหลด Software NoiseTools ได้บนเว็บไซต์ CirrUS Research เมื่อทำการติดตั้งและเข้าสู่โปรแกรม NoiseTools แล้ว ทำการจ่ายไฟให้กับ Docking ต่อสาย USB เข้ากับ PC Software NoiseTools จะทำการเชื่อมต่อกับ Docking ได้แบบอัตโนมัติ ตัวโดสที่เชื่อมต่ออยู่บน Docking จะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอโดยอัตโนมัติ เมื่อกด View จะแสดงหน้าต่างสถานะของ Docking รวมถึงสามารถใช้ในการดาวน์โหลดข้อมูล ตั้งค่า สั่งการทำงานของตัวโดสได้ กรอบเล็กๆใต้ตัวโดสนี้จะแสดงสถานะปัจจุบันของตัวโดส แบตเตอรี่ และ memory ที่เหลืออยู่ ปุ่มดาวน์โหลดใช้สำหรับดาวน์โหลดข้อมูลที่อยู่ใน memory ของตัวโดสที่อยู่บน Docking ทั้งหมด Transfer Setting จะเป็นการโอนค่าการตั้งค่าที่ถูกบันทึกไว้ก่อนหน้า ลงสู่ตัวโดส Transport Mode จะเป็นการตั้งค่าให้ตัวโดสอยู่ในโหมด Sleep ในกรณีที่ต้องการเก็บอุปกรณ์และไม่ได้ใช้เป็นเวลานานๆ ปุ่มดาวน์โหลดบนตัวโดสแต่ละสล็อตจะเป็นการเลือกดาวน์โหลดเฉพาะเจาะจงของตัวโดสแต่ละตัว โดยสามารถทำการเลือกการตรวจวัดที่ต้องการดาวน์โหลดได้ เมื่อกดปุ่ม Config จะเข้าสู่หน้าต่างการตั้งค่าของตัวโดส ที่หน้าแรกของการตั้งค่า สามารถทำการ Synchronize เวลา บนแถบ Storage สามารถตั้งค่า Time History Rate รวมถึงตั้งค่าการเก็บตัวอย่างการตรวจวัดในรูปแบบของวันที่และเวลาได้ ที่แถบ Integrating จะเป็นการตั้งค่า Integrator โดยสามารถเลือก Exchange Rate Time Weight Frequency Weight และ Threshold รวมถึง Criteria Time โดยสามารถเลือก Integrator ได้สูงสุดถึง 4 Integrator สามารถเลือก Integrator ที่ Software ให้มา หรือตั้งค่าเองแบบ Custom หรือปิดการทำงานโดยกดเลือก Disable ไว้ ในแถบถัดมาจะเป็นการตั้งค่าเพื่อเปิดฟังก์ชันค่า Peak และ Max ในแถบของ WAN Interface จะเป็นการตั้งค่าหน้าจอการแสดงผลของตัวรีโมท ในแถบ Advanced จะเป็นการตั้งค่าขั้นสูง เช่นระดับการสอบเทียบ การเปิดปิดบลูทูธ หรือฟังก์ชัน Octave ในส่วนของปุ่มด้านล่าง Load from Instrument จะเป็นการดึงการตั้งค่าจากตัวโดส และ Save to Instrument จะเป็นการบันทึกการตั้งค่าที่ตั้งไว้ลงสู่ตัวโดส เมื่อทำการดาวน์โหลดข้อมูลลงสู่คอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว สามารถเรียกดูข้อมูลได้จากแถบด้านซ้าย โดยสามารถเรียกดูได้ตาม Serial Number ของอุปกรณ์ เมื่อเลือกการตรวจวัดใด ๆ ขึ้นมา หน้าต่างที่แสดงขึ้น จะสามารถทำการสรุปผลการตรวจวัด ออกรายงาน แสดงผลข้อมูลดิบ โดยสามารถเลือกช่วงเวลา หรือข้อมูลทั้งหมด และสามารถ Export ตารางออกมาในรูปของไฟล์ Excel Export Graph ในรูปแบบของไฟล์รูปภาพได้อีกด้วย ในแถบ Detail จะเป็นการสรุปข้อมูลการตรวจวัดตลอดระยะเวลาการตรวจวัด สามารถเลือกข้อมูลดิบได้โดยการกดปุ่ม Broadband และข้อมูลความถี่โดยการกดปุ่ม Octave ในส่วนของแถบ Report จะเป็นการสร้างรายงาน โดยสามารถเลือกรายงานที่ต้องการ และสร้างรายงานผลออกมาเป็นไฟล์ Word หรือ PDF ไฟล์ได้ หากสนใจสินค้าของเราสามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดดังนี้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ